สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะวันนี้ผมเข้ามาดูป่าแบร์นะครับ ป่าผลไม้ โบรแบร์นะครับ นี่ครับ ปีนี้แบร์ออกเยอะนะครับ ปีนี้แบร์ออกเยอะมากครับแต่มันอยู่ในป่านี้นะครับ อยู่ในป่าไม้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นี่นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ออกไปดูนะ ที่กลางลานที่แถวที่เขาตัดนะครับ นี่แบร์ออกดอกเยอะมากเลยนะครับผม แต่ก็เป็น เพื่อนๆพี่น้องชาวไทยที่อยากจะมาเก็บผลไม้นะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวอยู่นะครับ บอกว่า เงิน สวีเดน ลงมากนะครับ แล้วก็มันก็ ช่วงนี้เขาเข้าประชุมกับนาโต้นะครับก็จะเข้าประชุมนาโต้แล้วก็ สกุลเงินสวีเดนตกมาก แล้วที่เมืองไทยเขาก็ไม่รับนะครับ เขาไม่รับเงิน3ประเทศนะฮะ เขาไม่รับประเทศสวีเดน นอร์เวย์แล้วก็เดนมาร์กนะครับผม นี่ครับ ผมพามาดู โอ้โห ถ้าแบร์มันออกเต็มนี่นะ ตัก เพลินเลยนะครับ อยู่ในป่าปีนี้ออกเยอะมากเลยนะครับผม ปีนี้อากาศก็ไม่ร้อนนะฮะ นี่นะครับ โอ้โห ขึ้นเป็นดอกเลยเนี่ยเป็นพวงเลยครับ ถ้ามันติดลูกขึ้นมาเนี่ยนะฮะต้นนี้ล้มเลยนะครับผม เยอะมากนะครับ แต่ผมก็ยังไม่การันตีนะครับ ว่ามันจะ ติดดอกออกผลไหมนี่นะครับ เนี่ยดอกแบร์นะครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่ยิ่งเดินเข้าไปลึกนี่เห็นดอกแดงเลย ดอกแดงเต็มเลยนะครับ นี่ อันนี้ลูกดำนะฮะ เขาเรียกหมากดำนี่แหละครับ แต่ผมยังไม่ได้ไปดูลูกเหลืองเลย อันนี้ผมก็ มาตกปลามาแคมปิ้งกันนะฮะ ก็เดินดู นี่นะครับผม โอ้โห เต็มเลย เยอะมากครับ นะฮะ เยอะมาก ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ในป่านี่ มันจะออก นะฮะ อยู่แถวนี้นะครับ เนี่ย เยอะจริงๆ ปีนี้ออกดอกเยอะจริงๆครับ นี่ รวยรวย รวยแน่ ถ้ามันออกดอกออกผลมาเนี่ยครับ <coughs> เต็มเลย ถ้าตัก 2-3 ทีนี่ก็เต็มแล้วได้เทแล้ว 2-3 ทีเทอย่างเงี้ยครับ ออกดอกเต็มเลยนี่ ครับ นี่นะฮะ ดอกแบร์ เต็มเลยครับ โอเค ผมพามาดู พามาเที่ยวชมป่านะครับ นี่ครับ ต้นน้อยๆยังมีดอก เห็นไหมดอกแดงๆนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับติดตามนะฮะ ขอบคุณมากครับผม ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ใครจะมาเที่ยวสวีเดนมาเก็บแบร์เก็บผลไม้ก็ให้ดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะผมอยู่สวีเดนอยู่ทางเหนือนี่นะครับ อยู่เมืองลูเหลียวนะครับผมติดกับบูเดนเนี่ยครับ นี่ครับ เก็บแบร์ป่าแบร์ดอกแดงเลยนะฮะโอเค ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะครับผม ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง สวัสดีนะครับ